วคุณให้ยับวันนี้นะครับผม <laughs> คู่นั้นผมพากเองเราของคนพากนะครับผมวันนี้ผมจะไม่ปล่อยให้พลาดไปนะครับผมก่อนอื่นก่อนใดเรากลับมาในคู่ที่สามนี้ก่อนนะครับผมทางเสียไม่ได้ไป I have ซี พี ยู ครับก็ยังคงอยู่ใน hood สีน้ำเงินนั่นเองนะครับทาง LUCKY อยู่ใน
มาเว้ย
hood สีขาวนะครับ
แป๊บแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ยังไงฮะ
สเตโจเซฟ เอ๊ะสรุปคือจะเป็นโจเซฟหรือสเตฟาฮะตรงนี้แต่เป็นโจเซฟเลยครับโอ้เหมือนมีการแบบว่า
ฮะ
ฟาเวียโจได้เห็นแล้วมันจัด
เออแยกกันมาเล็กน้อยนะครับโอ้โหแบบว่า
เด็กสองตัวนี้
อย่าเย้าหยอกกันไปนะครับตอนนี้
ยาวหยอกกันไป
มาดิเฮีย
ขันเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
มาดิสับ
ที่โจเซฟหรือโจเซฟนั่นเองของไทยครับเข้ามาดูซิว่าใครจะไปเก็บ
มา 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 มา
ลูกแรกได้ก่อนนั่นเองครับ
มา มา
นะครับวิ่งชิงก่อนเลยครับตรงนี้ครับจะเห็นได้ชัดเลยคือมือปืนต้องทำงานต้องคมคมยิงแม่นๆยิงหัวเป็นหัวยิงหางเป็นหางยิงตูดเป็นตูดนะครับตรงนี้ครับ
มา มา ขอหัวใจแอล
รอดูเลยครับว่าใครจะถึงจะกันก่อนปืนกันมาตรงนี้เปเปอร์ไปก่อนเลยหนึ่งครั้งลงไปก่อนแล้วสไลด์มาล้มไปตรงนี้วาเลนมาถึงแต่กลายเป็นวีนอน
เค หน่อยหัวใจให้ แอล เค หน่อยหัวใจให้แอลเค หน่อยหัวใจให้แอลเค หน่อย สวยวาเลนวาเลนมาจัด ไอ้หู ไอ้เหี้ย
งัดอยู่ตรงนี้
ไอ้เหี้ยวาเลน
แทงพยายามสับหนึ่งที
วาเลนได้ airdrop ครับวาเลนได้
เป็นที่
airdrop เมอร์ลินเบิร์ดแฝงไปมาดิมาดิ
แบบนี้เต็มเก็บยังเหมือนกันเอาละ ไปก่อนเลยหนึ่งคนสองคนตาม
เอสเอ็มเอ้ย สวยได้นะได้นะแอล
ไม่ได้เด็กไปพี่เก๋เก็บมาดับเบิลคิวตรงนี้จากทางคิปเปอร์ที่เก็บทางเด็กเก็บ
เคกลืนนะ แอล เคกลืนนะ แอล เคกลืน
มาให้แล้วชาร์จขึ้นมาพร้อมกันตรงนี้ครับมาฉากกับทางมัน
หลอยธงเจอแผนเพื่อนกู มาดิ
เอายังไงเนี่ยมามามาทั้งคู่เลยแมทขออภัยครับเป็นแมทนะครับผมชาร์จมาชิวตรงนี้เลย
มาดิ เอา แม่งเล่นแผนเดียวกันไอ้สัตว์ เล่นแผนเดียวกัน
เก็บกันชิวๆเลยไม่มีใครมาเลยครับตรงนี้น่าจะจบสกอร์กันหมดแล้วเลยครับตอนมา
เล่นแผนเดียวกันไอ้เหี้ย เล่นแผนเดียวกัน What
ห้าต่อห้าเกิดขึ้นมาแล้วแหละครับโอ้โห
เล่นแผนเดียวกัน What the fuck
โอ้ไวเหลือเกินครับนี่ฮะทั้งมะนาวและแมทครับเหมือนเพื่อนเนี่ยไฟอยู่ตรงกลางครับแต่เพื่อนคนไม่สนอะไรนะวิ่งเข้ามาเก็บธงก่อนเลยครับแล้วเหลือเพียงคนเดียวตอนนี้จะทำอย่างไรโดนปาดกันไปกันมาแล้วเป็นโจเซฟยิงเอ็กมาได้แล้วมะนาววิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีพยายามจะแทงแล้ววิ่งต่อแทงแล้ววิ่งต่อ
ไอ้เหี้ยเล่นแผนเดียวกัน ไอ้เหี้ยเล่นแผนเดียวกัน ไอ้สัตว์ ผมมะนาวเพื่อนกูไอ้เหี้ยเอโดฉลาดจัด ไอ้เหี้ยแผนเดียวกันไอ้สัตว์กูช็อกเลย
โอ้โห
นี่เหมือนจะวิ่งหนีออกมาได้ด้วยครับแล้วเป็นบลิงไปเก็บไอเซฟมาแล้วเปเปอร์ครับสวนไปที่ซาโน่แล้วเหมือนจะวนต่อครับไม่ได้หนีฮะมาวนกันต่อครับแล้วกลายเป็นโจเซฟ
ไอ้เหี้ยแผนเดียวกันแต่ได้ airdrop นะไอ้เหี้ยวาเลนเอาให้จัด
โอ้โห
ตอนนี้ที่เก็บเรื่อยๆแล้วเป็นวีนอมไปเก็บวิลลี่มาอีก
โอ้โห โอ้โจ
โอ้ยต่อ
โจเซฟต่อเลยฮะเอาเฮ้ยโจเซฟตอนนี้เก็บไปหก kill แล้วครับเก็บไปถึงหก kill เลยทีเดียวฮะและ
โอ้โห
ถ้าแมตช์นี้ SMD ชนะ
เป็นวีนอมที่ปาดต่อที่เคนนิกรามาแหมเหมือนจะมีเพลงดิสกันไป
ต้องชม ไอ้ต้องถ้าเกิดแมตช์นี้แอล
นะครับแล้วปาดกันมาต่อที่ซ้ายซ้ายตรงนี้ก็เด้งเลยครับโอ้โห
เค ชนะต้องชมไอ้วาเลนนะ วาเลนแม่งเอาให้สัตว์
ก็เด้งเลยแหละครับตรงนี้ก็เด้งกันไปแทบหมดเลยครับลักกี้ครับเสียไม่ได้ปิดไปได้เยอะมากๆเลยตรงนี้บิงพยายามวิ่งหนีเอาตัวรอดก่อนต้องบิงหลบหรือเปล่าอย่างนี้ต้องออกบิ
วาเลนเอาให้สัตว์ตรงที่ว่าได้ airdrop เอาให้สัตว์สัตว์ ขนาดฝั่งเขาถึงก่อนอะ เหี้ยวาเลนเอาให้จัดอะ
บลิง
งบิงหนีไปก่อนแล้วนะครับแต่ตอนนี้โดนไล่มาถึงสามคนด้วยกันเอายังไงดีบิงมาแบบนี้ก็ไม่น่ารอดแล้วครับเพราะเขาบูทมาจากไกลๆเลยแทงหนึ่งที
บลิงไป
เหี้ยแต่เหี้ยวาเลนของจริงนะ
ที่ไปหนึ่งครั้งเอายังไงบิงลุกขึ้นมาแบบ
โอ้โห
แมตช์นี้คือจริงๆแล้วมัน
นี้จะรอดไหมแล้วเหมือนกับว่าตัวเซแบบนี้ก็เรียบ้ร้อยเลยครับปากคอไปโดยปอนเอ็กวันเลยครับแล้วทางเอ่อเมฆครับขาธงขึ้นมาให้สำหรับทางเสียไม่ได้น่าจะไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ
โอ
LUCKY ล้มกันไปกันเยอะครับขึ้นนำมาก่อนแล้วครับสิบต่อห้าครับเสียไม่ได้ by I have ซี
ไม่ไหลไม่ไหลทรัพยากรเรานำอยู่อย่ามึน
พี ยูครับ
อย่ามึนยังไม่ไหลเฮีย
ผมบอกเลยครับว่าถ้าได้ไฟในไฟแรกเนี่ยส่วนมากก็จะ snowball เก็บในไฟได้นั่นเองนะครับผมและเห็นได้ชัดเลยว่าเสียไม่ได้เนี่ยได้ไฟในไฟนี้ไปก็อ่า snowball เก็บไฟที่สองมาต่อนั่นเองครับแล้วมา
กูนี่นักแข่งเก่า กูนี่นักแข่งเก่าไม่ไหลมันได้ทรัพยากรแอลเคอะ อย่างงอมงอมเฮียอะไร มึงดูแอล เค ได้ทรัพยากรเอส
ยี่สิบหกวินาทีครับก่อนที่ Airdrop ลูกที่สองจะ
เอ็มดีไม่ได้มึงดู
drop ลงมาครับมารอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนั่นเองครับ
ทำแผนทรัพยากรโอ้โหอิงเลซานโตส
เออ
เนี่ย
นี่
ครับมารออยู่บริเวณ Airdrop Zone นั่นเองฮะ
อืม มาเล่นสนับนะ อี เอ็กซ์ ปกติไม่ใช่เล่นสนับใช่ไหมผมรู้สึกว่า อี เอ็กซ์ น่าจะไปเล่นปากฉลามหรือเปล่านะครับผมไม่รู้ว่ามีการเปลี่ยนตำแหน่งหรือว่าเปลี่ยนคนถืออาวุธอะไรไหมนะครับก็มีการปรับแผนกันไปนะครับตอนตอนตอนนี้ครับทางโจเซฟครับขอเรียกโจเซฟอย่างเดียวแล้วกันโดนสับหนึ่งทีโดนชนมาตัวล้มแบบนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับโดนสับตายไปก่อนเลยครับแล้วเซฟาเก็บมะนาวมาเหมือนกันแล้ววิลลี่เก็บโจเซฟมาแล้วงัดกันอยู่ตรงนี้แข่งกันงัดใครไวใครได้ใครไวใครได้ยังไงกันยังไงหมุนมาหมุนมาหมุนซ้ายหมุน
อะไรคนดูไออิงมันเล่นสนับอยู่แล้ว มึงมึงคอยดู L L K L K ได้ได้ร้อย เน้น airdrop เว้ย เน้น airdrop ถ้าเขาไม่ได้ drop ก็เท่านั้นแหละ แค่ airdrop เขาพลาดนะ ฮะ
กลายเป็นว่าไม่มี
เอ็น เอ็ม ดีได้ได้ไงฮะ
ครับได้ airdrop ลูกนี้เปอร์เก็บเปเปอร์ไปเหมือนกันอ้าวแล้วไงครับแล้วสเตฟานเก็บทางวีนอมต่อเนื่องเลยตรงนี้ล้มไปค่อนข้างที่เยอะครับสำหรับทางเสียไม่ได้ที่
What เราเยอะกว่านะเว้ย
airdrop zone ตรงนี้เลยฮะ โอ้โห
เอาแล้วครับเหมือน LUCKY จะมาเก็บตรง airdrop zone ได้ครับแล้ววิ่งเข้ามาเลยครับบลิงนะตรงนี้วิ่งเข้ามาเรื่อยๆเลยแล้วเจอเด็กเบบี้ไก่นอนล้มอยู่
โอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมือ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 
แต่ เพื่อนมา โอ้โหมาต่อแต่
โอ้ย
กูขอมือ
แบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วเด้งไปไกลเลยครับแบบนี้โอ้
เด้งเลย เลย โอ้เด้งเลยแบบนี้
มือมือน้องน้องมือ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 
เด้งก็สูงเลยอะโอ้โหแล้วตอนนี้ครับเหมือนกับว่าทางลักกี้ครับมาแล้วครับมีทางไอเซฟอยู่เหมือนกันพยายามวิ่งวนวิ่งวนแล้วต่อยตัดไปก่อนหนึ่งทีแต่กลายเป็นว่าเขาไม่สนใจอะไรแล้วครับวิ่งเข้ามาเอาธงเลยเลยครับแต่กลายเป็นว่าอิงเอ็กยืนอยู่ชิวๆตรงนี้มีคนมาตัด
มาแล้ว หมาเดหมาเด มาเด เด
โอ้ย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 
ไหมมีคนมาช่วยไหมแล้วเป็นเด็กบีบีไก่พยายามง้างมามีผู้ยิงตัดไปก่อนเลยไอเชฟลงไปปั๊มยาแล้วอิงเอ็กนอนเก็บธงยาวๆตรงนี้ไม่มีใครมาเลยแล้วสเตฟานเก็บเมฆไปเหมือนกันลุกขึ้นมาตรงนี้ยังมีมือปืนยิงช่วยอยู่ไม่มีปัญหาอะไรครับเทธงขึ้นมาเป็นสิบต่อสิบแล้วแต่ตรงนี้ไปยังไม่จบครับอย่าเพิ่งนับศพทหารแล้วเป็นสเตฟานเก็บ double kill เอาเดวิดไก่ไปเหมือนกันเอาแล้วไงครับตรงนี้ครับทางโจเซฟวิ่งวนไปวนมาอยู่เอายังไงดีโมนมือปืนออกมาแต่กลายเป็นว่าท่องนะโมพุทธายะแล้ววิ่งหายไปกันในพุ่มไม้เลยครับ
มาดิ มาดิ
โอ้โห
โอ้โหและบูทกลับมาต่อที่สเตฟาครับเก็บบอลเอ็กไปได้อีกครับมากลายเป็นว่าตอนนี้ครับ
มาดิสัตว์
LUCKY ครับ
โอ้โห
เคลียร์ fight ตรงนี้ไปได้หมดเลยครับบริเวณธงของเสียไม่ได้นั่นเองครับเหมือนเสียไม่ได้เนี่ยก็จะถอยออกมาแล้วครับพยายามรอเล่นจังหวะสองดีกว่าในขณะเดียวกันไอ้แซงตรงนี้เนี่ยเหมือนจะโดนไล่ที่มาแต่มะนาวแทงไปแล้วเจอกับไซครับไซก็แทงกันมาเหมือนกันไซกับมะนาวไซกับมะนาวแล้วแทงต่ออย่างนี้ก็เรียบร้อยครับโอ้โหหมดไปด้วย
อืม อุ้ย โอ้ย โอ้โหเรียบร้อย
เอช พี ที่มันหายแห้งเหือดกันไปเลยครับแล้ววิลลี่ไป
ฮะอินดี้
อืม
เก็บเมอรินมาอีกครับเอาแล้วครับเหมือนเก็บเพื่อนตัวเองด้วยนะแล้ววิลลี่ไปสับกับตันมาต่อ
อ่า
มาเหลือเวลาประมาณสิบวินาทีครับธงบีจะเกิดขึ้นมาครับนี่ครับเสียไม่ได้ครับรออยู่ตั้งอยู่นอกวงเลยนะยังไม่เข้าไปเลยครับ
อืม ไม่รีบไม่ร้อนอะไรเลยครับตอนนี้เทรดธงขึ้นมาได้แล้วแล้ว
เออ
cooldown ของตัวเองเนี่ยจะหมดแล้วด้วยครับสำหรับทาง LUCKY ครับถือว่าเป็นการเทรดธงที่
เฮ้ยกูตื่นเต้นจังวะไอ้เหี้ย ทำไมตอนแข่งกูไม่เห็นตื่นเต้นเหมือนตอนนั้นนั่งดูวะไอสัตว์นั่งดูกูโคตรตื่นเต้นเลย
ทำได้ดีนะครับผมไม่มีภาษีในเรื่องของ cooldown มาปิดกั้นนะครับผมตอนนี้เท่ากันเลยแต่กลายเป็นว่าครับ LUCKY ครับพยายามย้ายธงขึ้นมา
สวย
โอ้ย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 
ในจังหวะที่ทางเสียไม่ได้เนี่ยไม่มีใครมากันอยู่เลยนะครับในจังหวะลอริสปอร์แล้วสเตฟาชาร์จขึ้นมาตรงนี้
โอ้ยตรงไหนเนี่ย
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ย
ได้ดิได้ดิได้ดิ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วไม่มีใครมาเลยแล้วครับน่าจะขึ้นนำไปก่อนแล้วครับ
ได้ดิ
LUCKY สิบห้าต่อสิบแล้วละครับ โอ้โห
นี่ครับชาร์จตรงขึ้นมันเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยฮะนี่ครับ
เหมือนเอสเอ็มดีลวนนะเนี่ยลวนน่ะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์สองร้อยเปอร์เซ็นต์สาม
เป็นสิบห้า
ลวนน่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เป็นสิบ เออสาม
แพ้ fight แต่ชนะ airdrop มาดิ
สามร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือนำขึ้นไปเป็นยี่สิบห้าต่อสิบแล้วนะ
แพ้ fight แต่ชนะ airdrop
เนี่ยครับผมนำขึ้นไปสามธงเลยแต่ตอนนี้เนี่ยยังอยู่ที่สิบห้าต่อสิบเลยครับผม
อืม
แพ้ fight แต่ชนะ
และ
airdrop ก็สวยดิ
ที่ต้องบอกเลยว่าเสียไม่ได้ครับธง A หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะ LUCKY เนี่ยเขาไปเก็บสามธง A เลยนะครับก็จะเหลือเพียงธง B เท่านั้นที่ต้องการนั่นเองครับในขณะเดียวกันเนี่ยทางเสียไม่ได้เนี่ย
อืม
มาดิ fight ถ้าเกิด
มี
fight นี้ LK ชนะก็ไหลละ
ธง A ให้บุกและธง B ให้บุก
อืม
มึงต้อง
ด้วยนะครับ LUCKY ก็อาจจะ
อืม
มึงต้องให้ LK ชนะถึงจะไหลเว้ย
ต้องการสองธงแหละแต่ว่าความได้เปรียบเรื่องแต้มเนี่ยตอนนี้ LUCKY นำอยู่นั่นเองต้องมารอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรครับแล้วเหมือนจะเกิด fight เกิดขึ้นแล้วครับแล้วสเตฟส
โอ้โห
อุ้ยไอชิปโดนไอเหี้ย
เตโจเซฟแม่เกือบสเตฟาแล้วนะครับโดนปืนยิงล้มไปแล้วเป็นวิลลี่ที่สับอยู่เป็นมะนาวครับเก็บวีนอมมาได้แล้วสับต่อเนื่อง
เขา burst กันดีว่ะ เขา burst กันดีว่ะสวยไอเหี้ยนาวสวยจัดเพื่อนกูเอาเวนอมให้
นอมมาตรงนี้ไปเก็บวิลลี่มาโจเซฟขึ้นมาครับมาเจอกับมือไม้อย่างสเตฟาเอาแล้ว
เหี้ยเวนอมเจอสไปเดอร์แมนดิ
เอา
อ๋อ
ไงเปิด
เปเปอร์
ตีกันเองสวยดิ
ลูกครับหัวเขียวเหมือนกันแต่เป็นเก็บไอเซฟมาได้แล้วจิมมี่ไปเก็บ
สวยดิ สวยดิ
airdrop ลูกนี้มาต่อครับเอากลายเป็นว่าเสียไม่ได้ครับเหมือนจะได้
โอ้โหซาโนะเอาจัด
เฮ้ย
airdrop มาถึงสองลูกแล้วและซาโน่ไปเก็บแมทมาอีกแล้วมะนาวก็มาต่อแล้วเมฆแฟนไปเก็บเดียมาหนีออกมาโจเซฟครับโดนต่อยมาเรื่อยๆเลยครับไม่ได้ฟาด
คืน คืน โอ้ย
ฮะ
ไม่ได้ตีสักที
สวยใจเอาปืนให้ได้น้อง
เอาแล้วครับจะทำอย่างไรดีเนี่ยโดนต่อยงานขึ้นมาเป็นอิงเอ็กอิงเอ็กต่อยเรื่อยเหนียวเหลือเกินเหนียวเหลือเกินไม่ให้ไปไหนไม่
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห
เฮ้ยอิง
ให้ไปไหนโฟกัสเลยโฟกัสเลยครับแบบนี้เหวี่ยงเข้ามาแต่ยังเหวี่ยงไม่ได้อยู่ดีแล้วส
ไออิงสวย จับเหมือนตอนจับเกียร์เลย
โอ้โห
เตฟาเหวี่ยงเข้ามาแล้วเลยครับและกลายเป็นว่าเด็กเบบี้ไก่ตอนนี้เก็บธงขึ้นไปอยู่ก็จะตีเสมอให้ได้ครับ
จับเหมือนตอนจับเกียร์ตอนซีซั่นหนึ่งเลย สวยฟ้าเอา
โอ้โหแล้วแฉงปิดสเตฟาไปแล้วครับ
โอ้โหตีตูดล้มไปเลย
แต่ตรงนี้ก็เหมือนกับว่ายังนอนชิวๆอยู่หรือเปล่า แล้วกลายเป็นว่ามีบิงมาตัดทีเดียวเลี้ยวหาย
โอ้โหบิงเอาให้
อะไรกันก็ไม่รู้ครับบิงออกบิงมาว้าบเบิร์แบบเบบี้ไก่เอ่อทางเด็กเบบี้ไก่ไปเลยเลยครับธงยังไม่ได้ครับสำหรับทางเสียไม่ได้ครับเมย์ไปเก็บทางแจนิกมาอีกเหมือนกันเปอร์ไปเก็บออนเอ็กมาแล้วตรงนี้พยายามจะชาร์จธงขึ้นมาโดยจูเลียสเลยครับ
สวยยอดน้องชาย เฮียบิงเอาจัดไอ้สัตว์ เฮียบิงเอาจัด มาดิ ไอ้เฮียบิงเอาจริงช็อตนี้ ช็อตนี้บิงเอาจริงช็อตนี้ ให้เครดิตบิงเลย
มีใครมาตัดไหมครับแล้วกลายเป็นว่าวิ่งออกมา
มือปืน
เฮียบิงเล่นดีจัด
แล้วครับเพื่อนก็มาช่วยเติมทัพอยู่ตรงนี้แหละครับแต่กลายเป็นว่าวาเลนก็พยายามชาร์จธงขึ้นมาฉีกสกอร์ออกห่างไปอีกถ้าตอนนี้เนี่ยได้กันมาทั้งคู่เนี่ยภาพจะ
สวยแล้วสวยแล้ว
เอ
เป็นทาง LUCKY ที่มากกว่านะครับแต่
อ
สวยได้ทองไอ้สัตว์
มาตัดจังหวะไปแล้วกลายเป็นว่าได้ธงเด้งขึ้นมาทั้งคู่เลยครับยี่สิบต่อสิบห้าแล้วเป็น LUCKY ที่นำอยู่แล้วครับโอ้
โอ้ยปืน ปืนหมดว่ะ
โอ
โห้
ยเมื่อสักครู่นี้ก็เกือบนะ
อุ้ย
แต่ทรัพยากรโดนนะเนี่ยไอ้เหี้ย
ถ้ามาเชเต้แค่ damage เดียวเท่านั้นครับก็หายไปเหมือนกันนะ LUCKY แต่ตอนนี้เนี่ยเก็บธงมาได้ทำให้ความได้เปรียบในเรื่องแต้มเนี่ยยังดีอยู่นั่นเองนะครับ
ไอ้เหี้ยโคตรสูสีกันเลยว่ะ
ทางเลือกของไม่ได้ตอนนี้ต้องเก็บธงให้ได้และทำให้ LUCKY เนี่ยเก็บธงต่อเอ่อเก็บธงต่อไปไม่ได้ด้วยนั่นเองนะครับก็คือต้องบุกให้ได้และต้องการให้ได้ด้วยในขณะเดียวกัน
อืม
LUCKY เนี่ยขอแค่บุกได้ก็พอจะเป็นแต้มต่อกับตัวเองมากๆนั่นเองนะครับเมอร์ลินเนี่ยตรงนี้ไปเก็บโจเซฟมา
อืม
โอ้สวยนะอย่างเงี้ยเอ้ย
ได้แล้วโจเซฟไปเก็บเปอร์เหมือนกันวิลลี่ตอนนี้เนี่ยเก็บทั้งเมอร์ลินและเก็บทั้งแสงมาได้ครับเหมือนจะเก็บเพื่อนมาด้วยไม่รู้ว่าแผนดีหรือเปล่าแต่ไอเซฟตอนนี้เนี่ยนอนล้มอยู่ในขณะเดียวกันมีเมฆเข้ามาทีเหมือนกันแล้วเป็นสเตฟาไปเก็บไอเซฟมาเลยครับเอาแล้วครับนอนล้มอยู่แบบนี้จะโดนต่อหรือไม่แต่วิลลี่ไล่ต่อมาเลยที่เมฆเมฆตอนนี้โดนปืนยิงล้มลงมาและ
วินดี้ต้อง เฮ้ยสวยดิไอ้สัตว์อย่างเงี้ย สวยดิ
เยอะ
สับต่อหนึ่งทีสองทีมาสามที
หนึ่งทีสองทีสามที สี่ที
สี่ที
ห้าทีหกที
ห้าทีหนังเหนียวเหลือเกินสัตว์งานอะไรเข้ามาเนี่ยเฮ้ยยังไงยังไงต่อเล่นของหรือเปล่าหรือว่าลองของอะไรมาแล้วมาต่อแทงกันไปแทงกันมาปาดมาอีกสักหนึ่งครั้งครับแล้วเป็นเดียตอนนี้ที่เก็บธงอยู่แล้วเอ้ยอย่าบอก
หกทีโอ้โห หนัง
เก็บได้ชนะ
นะจะเป็นเมฆจะ
เอา
ร้อยเลยเก็บได้ชนะร้อยเก็บได้ชนะร้อยมันรวนแล้ว
ทำอย่างไรดีกับ ที่โดนเก็บอยู่ หนี
มา
เรื่อยๆเลย
มันลวนแล้วมันลวนแล้วไอ้สัตว์มันลวนแล้วไอ้เหี้ย
วิ่ง ได้เลยครับมีปืนก็มีตัดให้แล้วปาดคอขึ้นไปจะ
มันลวนแล้วไอ้สัตว์มาดิเหี้ย
เลยครับเอง ครับ ตอนนี้ลัก
มันลวนแล้วกูบอกแล้วมันลวนแล้วไอ้เหี้ย
ยี่สิบห้าต่อสิบห้า น่าจะปิดประตูตีเสมอของเสียไม่ได้แล้วเรียบร้อยครับ
ชนะไปแต่กูได้ airdrop กันไงไอ้สัตว์
ใช่ครับด้วยสกอร์ตอนนี้มันห่างกันถึงสองธงนะครับ
มันลวนแล้วไอ้เหี้ย
การเก็บหนึ่งธงเนี่ยสิบห้าวินาทีนะครับผม cooldown อีกหนึ่งนาทีซึ่งตอนนี้มันไม่ทันแล้วเพราะห่างสองธงต้องใช้เวลาเอ่อทั้งหมดเนี่ยหนึ่งนาทีครึ่ง
สัตว์ชนะดิ แพ้ไฟแต่ชนะ
นะครับผมแต่ตอนนี้เวลามันเหลือแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นเองก็เป็นครึ่งแรกครับที่ทางลัคกี้เอาชนะไปได้ก่อนเลยครับ
มันลวนเว้ยเหี้ย
โอ้โห เหลือแต่ความมันและกีตาร์หนึ่งนาทีตรงนี้
เอาแล้วฮะ
น่าจะใส่กันสุดๆนะครับผมทางเสียไม่ได้เองน่าจะเอาธงมาให้มันเป็นยี่สิบแหละ
ต้องครับ
เพื่อไม่ให้แต้มต่อมันตาห่างกันเกินไปนะครับผม
อะ
วนกันไปก่อนครับ
น้องหวานเจี๊ยบ
ตรงนี้ครับโจเซฟครับเจ็ด kill สอง death ครับกับเพนอ่าอีกหกสิบขวดนะครับผมเยอะเหลือเกิน
อะไรครับคุณนะ
เพราะว่าเสียไม่ได้เนี่ยได้ airdrop ไปถึง สองสามลูกได้ด้วยกันนะ
แต่ไฟมัน
ได้ไปเยอะมากๆ
แข็งนะ
อืม
นะครับผมแต่ตอนนี้ครับเหมือนกับว่าจะมีเรื่องเกิดขึ้นมาแล้วครับวาเลนพยายามต่อยตัดอยู่ตรงนี้ยังไงดีเปเปอร์ต้องสไลด์ตัวหนีออกไปก่อนออกไปที่นอกวงแล้วกลายเป็นว่า
เออ
เหมือนฝั่งนู้นปืนเขาเล่นลวนอะว่าปืนมันเล่นลวนเว้ยปืนฝั่งนู้นอะ
มีไอเซฟมาต่อยเหมือนกันแล้วล้มเลยตรงนี้เอายังไงดีมีลุกขึ้นมาก็ปั๊มปั๊มเอายังไงนวดนวดอยู่ตรงนี้เตะถีบเตะถีบแล้วเรียกรถออกมาก่อนเลยครับวาเลนครับพยายามเอาตัวรอดไปฮะ
ปืนมันเล่นโคตรลวนอะ ไฟชนะแต่ไม่ได้ธง
โอ้โห
เอาตัวรอดออกมาก่อนดีกว่าครับเพราะว่าอาวุธเนี่ยสู้ต่อไม่ได้นั่นเองครับเวลาที่เหลืออยู่ประมาณสิบหกวินาทีตรงนี้เนี่ยที่เก็บธงมาต่อนะโอ้โหแล้วชิลเหลือเกินครับเก็บขึ้นมาเป็นสามสิบต่อสิบห้าเป็นที่เรียบร้อยครับการันตีเลยว่าครึ่งแรก LUCKY ได้แต้มไปก่อนนั่นเองนะครับผมอ่ะ มาดูกันครับว่า เอ็ม วี พี ทั้งสามคนจะเป็นใครนั่นเองนะครับที่ออกมาตรงนี้ครับมาแล้ว
ปืนมันลวนเน่
อือหือ
ครับ สาม เอ็ม วี พี ของเราครับวิลลี่นั่นเองเนาะนะครับ
อุ้ยบิลลี่ เออ
เว้
ผมที่เจ็ด kill สอง death ครับสเตฟานครับสเตฟานจริงๆนะไม่ใช่สเตโจเซฟนะสเตโจเซฟก็มาเหมือนกัน
ย เราแพ้ไฟ แต่ปืนเราเอาให้เหมือนกัน
เจ็ด kill สอง
เออ
death หนึ่งธงเนี่ยจากสเตฟานและสเตโจเซฟเนี่ย
ผมมาเล่นใน
เออ
โจเซฟเสียไม่ได้เนี่ยเจ็ด
เมืองแล้วครับคุณนะ
kill สอง death เท่ากันเลยนั่นเอง
ผมให้น้องแทนแล้ว
เออคือ
นะครับ
คือเอาง่ายๆเนี่ย คือตั้งชื่อมาเนี่ย เห็นได้อาจจะมีแซวๆกัน ก็ยังคงแบบอาจจะแบบเพื่อนกัน อะไรอย่างงี้
มา ไอฟ้ากูว่าแมตช์นี้นะคนที่ เอ็ม วี พี นะ ต้องชมจริงๆนะเว้ยคือคนแข่งอ่ะมันมองออกแต่คนดูอ่ะมันมองแค่คิว ให้กูให้คนที่ให้ เอ็ม วี พี นะให้ไอวาเลน กับไอบิง กับไอนาวนะ แบบตัวเปลี่ยนเกมเลยแล้วปืนด้วย
ว่า timing ของทาง LUCKY เนี่ย ดีกว่าจริงๆใน timing ของบิง
บิงวาเลนปืน
นะครับออกบิงมาสับหัวแตกนะครับ
แบบ เอาให้แต่
โอ้โห
ผมไม่ได้ธง
ไฟมันโดนเว้ย
ทีเดียวเลยนะ
เออทีเดียวเลยบิงแบบปึ๊บไปเลยหายเลยนะครับผม
โอ้โห
โอ้นะครับ อืม
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เนาะแล้วกลับมาเจอในครึ่งหลังระหว่างเสียไม่ได้ไปครับ ซี พี ยู ครับเจอกับ LUCKY ครับ
นะครับหรือจะเป็นคู่แรกในกรุ๊ป B นะครับผมที่เอาชัยชนะแบบ
ผมมาเล่นในเมืองครับพี่เลส
สองศูนย์ คว้าสามแต้มกลับบ้านไปก่อนเลยครับ
อืมเอาละครับก็มารอดูกันเนาะว่าจะเป็นอย่างไรครับแบนเนี่ยเหมือนเดิมเลยไม้สามขึ้นมาเป็นหลังหนึ่งทั้งสองทีมนะนะครับผมมารอดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรระหว่างเสียไม่ได้ครับไปครับ
โอ้ โอ้งอมว่ะ
ซี พี ยู ที่จะเจอกับ LUCKY ตอนนี้เนี่ย LUCKY บอกเลยว่าความกดดันน้อยกว่าอยู่แล้วเพราะว่าได้ไปก่อนในครึ่งแรกนั่นเองนะครับผมแต่ก็ต้องห้ามประมาทนั่นเองนะครับผมถ้าไม่อยากจะแบ่งแต้มอยากคว้า สามแต้มเต็มเนี่ยก็ห้ามประมาทเลยนั่นเองนะครับเกมการแข่งขันครับเหลืออยู่ประมาณ
มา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 
วินาทีกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
อืมใช่
เชื่อกูปะไฟแรกไฟ
เอาใจช่วยนะเอาใจช่วยทั้งสองทีมเลยนะครับผมอ่ะแฟนคลับมานะครับผมในจังหวะแบบนี้นะครับผม
ด่านเนี้ย ไฟเราชนะ เอ็มดีมันเล่นดีทุกอย่างเลยนะกูว่าปืนมันพลาดเว้ย
ทางเสียไม่ได้เองนะครับผมสแปมเข้ามา SMD นะครับผมส่วนทางลัคกี้ก็สแปมมาเลย
ไฟก็ชนะ airdrop ก็ได้ไอ้อะ
LK นะครับผมอยากให้ทีมตัวเองเนี่ย
พลาดที่ปุ๊บปืนมันอะ
ในครึ่งหลังเนี่ยใครได้แต้มไปก็สแปมกันมาได้นะครับผมตอนนี้ครับสลับฝั่งกันมาครับ LUCKY ก็คงอยู่ใน hood สีขาวครับส่วนทางเสียไม่ได้ by ครับ ซี พี ยู ครับอยู่ใน hood สีน้ำเงินน้ำเงินนั่นเองนะครับโอ้โหวันนี้ผมเป็นอะไรเนี่ยฮะ
อืม <laughs> แม่ตั้งแต่หลายลักแล้วนะ
มันมัน ไหลลักนะฮะ โอ้โหโอ้โห
<laughs> ว่า เฮฮากันไปครับนี่ครับสเตฟานครับพุ่งเข้ามาแล้วเหมือนกันครับกล้องจับมาตอนนี้ในวาเลนนำทัพขึ้นมาก่อนเลยคนแรกครับมารอดูกันว่าจะไปถึง airdrop ก่อนทางฝั่งของเสียไม่ได้หรือไม่นั่นเองอะเราวิ่งตรงดิ่งกันไปเลยครับเลี้ยวขวามาหนึ่งทีเนี่ยก็น่าจะเจอกล่อง airdrop ไปที่เรียบร้อยครับและเรียกคะแนนขณะเดียวกันครับเสียไม่ได้ก็มาด้วยไปเอ่อเปเปอร์เหมือนกันนะแล้วเข้ามาถึงพร้อมกันเลยครับนี่ฮะ
อืม เราก็ต้องงัดกันไปก่อนแล้วครับแล้วก็ต้องมาดูกันนะครับว่าใครจะได้กันไปแล้วครับ
อุ้ย อุ้ย
airdrop ตรงนี้แต่กลายเป็นไซด์ที่ไปเก็บแชงมาก่อนเลยแล้วเปเปอร์ได้ไปแล้วสไลด์ตัวออกมา
อุ้ยเอ็มดีได้อีกละ
ทำไมพี่ไม่ลงค้าบ
ก่อนเลยตรงนี้ไล่ตัดอย่างต่อเนื่องเลยโดยมีเพน
เออ
เอ ดี เอ่อ บีเพนที่เยอะกว่าตรงนี้ก็ไปก่อนแล้วกลายเป็น
โอ้ ยซาโนะกูเฉิดจัด
ซาโน่ครับปิดงานสวยๆไปตรงนี้ปิดเปิอร์ไปก่อนเลยเซฟาไปเก็บทางโจเซฟไปได้มันหนาวเก็บโจเซฟมา
มาด ไฟนำจัด ไฟชนะดิ
อุ้ยอุ้ยหายไปเยอะ
แล้วครับแล้ววิลลี่ไปเก็บไอเซฟเหมือนกันแล้วตรงนี้
ไฟชนะดิ
หายไปเยอะ
เสียไม่ได้ล้มไปเยอะมากเลยแล้วซาโน่ไปเก็บเวนอม
อุ้ย
เอ
เหมือนกันแล้วตรงนี้ไซเก็บทางกิมมี่ไปอีกล้มไปเกือบครึ่งทีมแล้วครับแล้วตรงนี้เซฟาพยายามจะป๊อกอยู่ยังไงดีไม่ป๊อกสักทีลุกขึ้นมาตรงนี้หมุนติ้วไปเรียบร้อยเลยครับ
๊ เอ๊ โดนดิ เอ้ เซฟ
โอ้โ
แล้วเซฟาปิด
า
ห
กับตันไปอีกเหมือนกันแล้วมะนาวไปเก็บเด็กเดี๋ยวไม่ไก่มาเหลืออยู่คนเดียวตรงนี้โดนนวดหน้านวดหนังอยู่ครับสำหรับปอนเอ็กยังไงดีแล้วช้าทงขึ้นมาตรงนี้โดยวิลลี่แล้วเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นนำไปก่อนห้าต่อศูนย์ครับ LUCKY ฮะโอ้โห
โอ้โห LUCKY รอบนี้ครับฟอร์เรสลาวเลยครับไม่มีเสียใครไปเลยฮะแล้วเก็บขึ้นมาได้ต่อด้วยแล้วปาดต่อตรงปอนเอ็กก็เรียบร้อยแล้วฮะนี่ครับเสียไม่ได้ครับ
เออ
วิววิววิว
หายไปเยอะเหลือเกินครับนี่ไซส์ครับปานวาลีกระบวนท่าที่หนึ่งเก็บเมฆแฟดไปได้อีกอะ
โอ้โห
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 เฮียแม่งมือแสดงว่าด่านนี้รับปีศาจไอสัตว์
คือคือในจังหวะนี้คือแบบล้มกันไปเยอะจริงๆครับสำหรับทางเสียไม่ได้นะแล้วตรงนี้ครับกัปตันลุกขึ้นมาโดนวิลลี่ปิดไปอีกเหมือนกัน
อืม
regroup กันใหม่เลยครับสำหรับทางเสียไม่ได้ครับตั้งหลักกันก่อน
กัปตันปืนใหม่เว้ยกูว่ากัปตันปืนใหม่เล่นไม่ไม่ไม่ไหววะ
นะครับผม อยู่กันที่ขอบวงฝั่งธงของตัวเองนะครับมีเวลาอยู่อีกประมาณ ยี่สิบห้า วินาทีก่อนที่ cooldown ของทาง LUCKY จะหมดลงนะครับผม airdrop ได้มาอาจจะไม่ต้องไปทด airdrop อะไรนะครับผมส่วนทาง LUCKY เองเลือกที่จะไม่ได้ไปสนใจ airdrop เลยนะรู้สึกว่าจะไม่ได้โฟกัส
อืม
airdrop เลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวเองเนี่ยเล่นด้วยความมั่นใจนะครับผมแล้วดันมาเลยแบบนี้เลยครับพยายามเล่นคุม้พื้นที่
โอ ยไม่เข้า
play zone ที่ธง A ของทางเสียไม่ได้แล้ววนมาตรงที่ยังไงดีสเตฟาฟาดไปไม้หนึ่งแล้วเปิดคิวเลยก่อนเลยปิดแชงไปก่อนเลยตรงนี้หายแล้วบิงครับเซฟไอเซฟไปเหมือนกันแล้วตรงนี้วานเลนไปเก็บแอร์เทมบล็อกมาแล้วกลายเป็นว่าตรงนี้เด็กเวพี่ไก่พยายามปั้นอยู่เอาตัวรอดไปแล้วโดนสเตฟาฟาดไปหนึ่งทีมีโจเซฟไปเก็บทางอีเอ็กกลับมาได้แต่กลายเป็นว่าวิลลี่ตอนนี้ฉาธงขึ้นมายาวๆไม่มีใครเข้าถึงตัวเลยไหม
โอ้โห แสง
อุ้ย
แล้วเป็นโจเซฟที่เก็บชิปเปอร์มาแล้วเมฆไปเก็บทางมะนาวแล้วเหมือนกันเอาแล้วครับตรงนี้
อุ้ย อุ้ย
ได้ได้มาแล้วแต่กลายเป็นว่าสเตฟาเก็บแมทไปอีกโอ้โหแล้วตรงนี้วิลลี่มีเพื่อนมา
เฮ้ย
trade ให้ยังไม่ทันได้อนิเมะหรอครับได้ชงขึ้นมาแล้วสิบต่อศูนย์แล้วแต่เวนนอมไปเก็บทางเดียมาเหมือนกันแล้วโซเซฟไปเก็บทางเซปามา เอาแล้วเลยครับตรงนี้ก็พยายามทวงคืนพื้นที่สำหรับทางเสียไม่ได้เลยครับ
ถ้าเกิดปืนเป็นหมึกคู่กับไอ
โอ้ย
โอ้ยนี่แหละครับได้ขึ้นมาก่อนสองธงแล้วครับ LUCKY ครับถือว่าเป็นเรื่องดีเหลือเกินแล้วโจเซฟตรงนี้พยายามจะหมุนฟาดมาเหมือนกันเคนนิกรามาลุกขึ้นมาแล้วครับพยายามจะปั๊มเพื่อนต่อมาเหมือนกันเลยฮะนี่เคนนิกรามาครับหลังจากปล่อยผลงานเพลงสู้กับเด็กไป
ไอ ไอทวยอะโหดเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> เออ
นะครับมาเล่นแนวไม่ใช่อันนั้นเคนนิกรามาแม่ศิลปินกันไปนะนี่ครับ
เออ
airdrop ลูกที่สอง drop ลงมาแล้วครับมากันครับเก็บโจ
งานหึมอะไรวะ
อุ้ย
เซฟไปได้นั่นเองแล้วแบบวิไก่เก็บซาโนมาวาเลนตรงนี้พยายามจะเก็บ
โดนเพื่อนไหมเนี่ย
airdrop ขึ้น
เอ้ยสวยว่ะเรียนเนี่ยเอ็ม
ได้ด้วย ด้วยครับแล้วหนีกันต่อเลยครับแล้วเหมือนจะหนีกันไปได้ด้วยนะแล้วเป็นแซงครับตอนนี้ของทางเสียไม่ได้ครับที่เก็บธงขึ้นมาอยู่ครับมีใครจะไปตัดหรือไม่ครับแซงแล้วเป็นสเต้ฟาไปเก็บบอลเอ็กมาอีกเอาแล้วครับและแซง
วี พีจัดน้องชาย สวยจัดน้องชา ย วู้ฮู
โอ้ยนอนชิวเกิน
นอนนิ่งๆเก็บชิวๆอยู่ที่ธง A ของทางฝั่ง LUCKY ก็เรียบร้อยครับตีไข่แตกขึ้นมาได้ครับในขณะเดียวกันนี่ LUCKY ครับยังอยู่บริเวณธง A ของทางเสียไม่ได้อยู่เลยนะ
งี้ใครซวยอ่ะ
ใช่ครับผมแล้วตรง
โอ้โห
งี้ใครซวย
นี้ก็เซฟาโดนนวดหน้านวด
โอ้ย
โอ้ย
หลังแล้วตัวเซมาก็ปิดโดยเมฆเลยครับอนิเมะไปอย่างสวยๆงามๆแล้วเด็กบีบี้ไก่ไปเก็บแมทกับทางเซฟามาอีกเหมือนกันเอาแล้วนะครับตอนนี้ครับน่าจะเป็นจังหวะสวนกลับของทางเสียไม่ได้นะครับแต่ตรงนี้ยังติด
โอ้ยโอ้ย
cooldown อยู่สี่สิบวินาทีตอนนี้เนี่ยเสียไม่ได้ผมคิดว่าน่าจะต้องแบบว่าโซนพื้นที่แล้วนะโซนพื้นที่ในการเล่นนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยทาง LUCKY เนี่ยแกยึดไว้หมดเลยนะครับผมในหน้าธง A แหละครับแต่เหมือนกับว่าจะมีคนหลงอยู่คนนึงนะสำหรับทาง LUCKY โอ้โห เอาไล่กัน
อืม
ไล่กันวิ่งหนี
เท่าไล่โอ้โหปีนอืมปีนกันไปปีนกันมาครับวีนอมวีนอมกับเคนนิกรามาครับในขณะเดียวกันเสียไม่ได้ครับยังครองพื้นที่อยู่ที่บริเวณธง
ปีน อืม
A ของทางฝั่งเสียอ่าฝั่ง LUCKY นะครับเพื่อที่จะตีเสมอกันขึ้นมาครับก่อนที่จะไปถึงครึ่งหลังเหลือห้านาทีหลังนั่นเองครับต้องมารอดูกันว่าจะเก็บธงนี้ได้หรือไม่ครับเพราะว่า cooldown เนี่ยเหลืออยู่ประมาณแปดอ่าแปดวิเท่านั้นเองฮะ
ใช่ครับผมแต่ตอนนี้ครับมือหมาอย่างโจเซฟครับล้มไปก่อนเลยแล้วโดนสาดไปก่อนหนึ่งทีมีมือปืนยิงมาแบบนี้แล้วมะนาวเก็บเปเปอร์ไปแล้ววันเลนเก็บแมทมาเหมือนกันไล่ทวงคืนที่คืนมาบอกเลยนะครับว่า
อุ้ยชิปไม่ขี้
LK เก็บมาจะจัดเลยแล้วตรงนี้พยายามชาร์จทวงขึ้นมาโดยจิมมี่นัมเบอร์เอกครับเอายังไงดีมีเพื่อนมาตัดไม้แต่นอนชิวๆอยู่นี้มีคนมาซ้ำมาแล้วเป็นโจเซฟพยายามไล่ตีอยู่กลายว่าตก
โอ้จัดเตฟ้า
ผมนะครับไม่สามารถที่จะเก็บได้ทันทีแล้วเป็นเซลทางเตปาครับที่ได้
เผ็ด
kill ไปถึงสอง kill ด้วยกันว่าจิมมี่โดนปิดไปก่อนที่ธงมันจะเด้งขึ้นมาแล้วครับเอาแล้วครับเมอร์ลินมาจะจัดเลยเซฟาไปเก็บ
อุ้ย
double kill มาเก็บเพื่อนตัวเองไปแต่ไม่เป็นไร trade มาได้ตรงนี้เซฟาเก็บสาม kill ขึ้นมาเป็นแม่เก็บไอเซฟอีกเหมือนกันแล้วเซฟาเอาต่อ
เอ้ย เอ้ย
มาดิเฮีย
เอาไปอีกเก็บกลางแข็งไปอีกเหมือนกันเอ้ยอะไรกันครับเนี่ยเซฟาตอนนี้สิบเอ็ด
เก็บเพื่อนเก็บเฮียอะไรเอาได้หมดอะมาดิ
kill สอง death แล้วเคลียร์พื้นที่เสียไม่ได้ที่อยู่ในพื้นที่โซนธง A ของตัวเองไปเกลี้ยงเลยฮะสำหรับเซฟาครับโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
นี่แหละ
ถ้าชนะ
อะไรเดี๋ยว
ครับ
ได้
อะไรเดี๋ยว
เข้ามาเก็บไว้
โอ้โห
ได้รอบสี่แล้วเนี่ย
หมดเลยครับตรงนี้เสียไม่ได้เนี่ยหลังจากที่พยายามจะครองพื้นที่อยู่บริเวณธงเอของ LUCKY ครับครองไม่ได้ด้วยฮะเอาแล้วครับแล้วเหมือนจะเสียไปหรือเปล่าตรงนี้กัปตันเหลืออยู่ตรงนี้ในขณะเดียวกันส
โอ้
ไหวไหวดิ
เตฟาครับไปเก็บลิลลี่เพื่อนตัวเองมาเฉยเลยครับและเด็ก
ไหวดิ
โอ้
บิบิไก่ไปเก็บอีเอ็กมาเหมือนกันสายนี่ครับเก็บกัปตันมาได้แล้วตอนนี้
ไหวดิ อุ้ย
เฮ้ยเก็บ
ชิป
ไอ้ทวย
ธงแล้ว
เปอร์เก็บธงอยู่ชิปเปอร์เก็บธงอยู่นอนเก็บอยู่แล้วมีใครมาหรือไม่แล้วแมตช์ครับพยายามมาสับหลังและลื่นขึ้นมาแบบนี้ก็เรียบร้อยครับแทงคอไปหนึ่งทีจากบอลเองครับไม่สามารถเก็บธงต่อไปได้แต่เป็นไซส์ครับเหมือนไซส์ของ
ชิบหายละ ปืนมันล้มด้วยดิ ปืนเล่นปืนมันล้มโอ้โหไอ้ทวยเอาให้จัด ช็อตนี้ไอ้ทวยเอาให้จัด
LUCKY เนี่ยจะเก็บธงต่อเหมือนกันดูซิว่าจะมีใครมาตัดได้หรือเปล่าเลยฮะ
เอาละครับแล้วตรงนี้ก็พยายามไล่สุดเหมือนกันแต่ตรงนี้ครับ
อืม
ได้เอได้เอได้เอ
โล่งๆเลยครับเสียไม่ได้ไปอยู่ที่ธงบีซะมากกว่าแหละครับขึ้นนำมาแล้วครับสิบห้าต่อห้าแล้วครับเวลาตอนนี้เหลืออยู่สี่นาทียังมีเวลาให้สำหรับทางเสียไม่ได้เล่นกันอยู่นะครับแต่ตรงนี้ไอเซฟโดนนวดหน้านวดหลังอยู่มันจะเต้ไปหมัก ทางไม้พูพยายามฟาดอยู่ตรงนี้แล้วเป็นสเตฟาปิดทางจะทางส
สเตฟา
โอ้โหเว้ย
เตโจเซฟไปก่อนเลยนะครับตอนนี้ครับมายิงสเตฟาได้แค่คนเดียวเท่านั้น
สเตฟา โอ้โห
แล้วกลายเป็นว่าขึ้นมาตรงนี้
โอ้โห
ตามคิว
โอ้โห
กันเฮ้ยสเตฟาตกเป็นอะไรมาครับเนี่ยโอ้โหเอาสุด
ตีเป็นแบะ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 
จัดเลยไม้นี่คือเป็นไม้ของซุนหงอคงแม่ไอไอกระบองกระบองยาวๆคือยืดได้หดได้
โอ้โ
มันลั่นจัด
ยืดมาคือยืด
ห
แมตช์นี้ไอ้ไฟเอ็ม
มาไกลๆแล้วล่วงเลยอะโอ้โห
วี พีจัดอะ
โอ้โห
นี่ฮะ
อะไรวะเนี่ย
เออสเตฟา โอ้โหสเต้ฟาสเตโจเซฟเนี่ยในครึ่งหลังนี่สเตฟานี่ต้องบอกว่าสุดจัดจัดเลยฮะสเตฟาเจอใครนี่บอกเลยขอบอกว่า
โอ ย
stay with me นะครับมาโยนังกานะครับขอให้ฟาดกัน
เออ เออ
เฮีย
มาต่อ stay with me
ตีเหมือนอกหักไอ้สัตว์
อยู่ตรงนี้เลยครับและปอดเอ็กซ์เหลือแค่คนเดียวที่
ตีเหมือนคนอกหัก
ยังไง
ไหลเข้ามาที่หลุด
เสิร์ฟไม่
อกหักเหรอ
เข้ามา
มาแล้วเนี่ย
มาวัน
มึงมาดิไอ้ปอนมึงมาดิมึงมาดิ
มาเก็บต่อ
มาดิมาอีกไหมเฮีย
ไหลมาแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
มาดิมึงมาดิไอ้ปอนไอ้ฟ้าบอกมึงมาไอ้สัตว์มึงมาเจอกูหน่อย
LUCKY เขากำลังลั่นเลยกำลังลั่นเลยแล้วเก็บห้าคิวเป็นที่เรียบร้อยด้วยนะสเตฟาตอนนี้เอาเลยครับพยายามจะชุบเพื่อนขึ้นมาสเตฟาบอกถอยดีกว่าครับเพราะเห็นหัวเขียวๆมาแล้วครับแล้วเล็งรอเลยครับตรงนี้
โอ้ยไอ้โจอีกไอ้ไอ้
โอ้โห
จะป๊อกต่อไหม
มันเอาหมดอะมันเอาหมดอะเฮ้ย
เล็งมาพยายามจะป๊อกอีกหนึ่ง
เอ้ย
ปออีก
ครั้ง
โอ้โห
ป๊อกมาเลยเรียบร้อยเลยโอ้โหสเตฟา
โอ
เฮ้ย
้
คนดูไปลั่นใครอีกเนี่ย
เรื่องครับผมเห็นหัวเขียวๆเป็นไม่ได้เลยเพราะมีได้แค่คนเดียวนะครับคนหัวเขียวตรงนี้แล้วเอาต่อเนื่องเลยไหมยังไงดีสเตฟามีตัดเผือกก่อนแล้วเปเปอร์นะครับปิดอิงเอ็กไปแล้วกิบสเตฟาไปเวิร์ดเมจกันไปเมื่อกี้ครับพยายามเก็บธงขึ้นมาให้ครับสำหรับทางไอเซฟครับจ๋าธงขึ้นมายาวๆตอนนี้ห่างอยู่เพียงแค่เท่านั้นเอง
เออ เฮีย แชมป์กูแชมป์กูแชมป์
ธงนี้ได้ยังพอได้อยู่นะครับแต่เหมือนว่าทาง LUCKY กันมาเยอะเหลือเกินแล้วปล่อยเพื่อน
กูแชมป์
เอ้ย
ยืนอยู่คนเดียวอย่างนี้ยังไงดีแล้วกลายว่าตัวเซมาเวนอมปาดคอไปก่อนแล้วธงนี้เด้งขึ้นมาแล้วนะครับไอเซฟพยายามตีสกอร์ขึ้นมาเป็นสิบต่อยี่สิบแล้วสำหรับทางเสียไม่ได้แต่ก็ว่า
เอ้ย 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 เอ้ย
fight ยังไม่จบครับไอเซฟไปเก็บทางเมอร์ลินมาแล้วไซด์ double kill เอาไอเซฟกับทางเวนอมไปสาโนไปเก็บแชงมาเหมือนกันเอาแล้วไงตรงนี้ครับ LUCKY ล้มไปค่อนข้างที่เยอะอยู่เหมือนกันแต่การไฟครับไปเก็บทางเปเปอร์มาอีกเฮ้ยล้มกันไปกันมาเทกันไปกันมา
กูแชมป์ไอ้เฮีย ชนะร้อย
fight ตรงนี้ยังเหลืออยู่นะครับแล้วกลายเป็นว่าลี่เก็บทางเมฆไปแล้วจิปเปอร์พลาดไปโดนซาโน่แหละครับโอ้โห
ชนะร้อยแล้ว
โอ้โห นอกจากสเตฟาครับก็มีไซส์ปานวารีนี่แหละครับที่
โอ้โห เออใส่ปานวาลีอะ
ไหลเก็บกันมาต่อเรื่อยๆเลยฮะนี่ครับเหมือนตั้งปานวารีมาแล้วแล้วแล้วลามต่อได้เรื่อยๆเลยนะนี่ฮะโอ้ทำให้ตอนนี้เนี่ย LUCKY ครับขึ้นนำมาเป็นสองธงครับทางฝั่งของเสียไม่ได้เนี่ยถ้าผมดูจาก timing เนี่ยเหมือนจะแอบแอบมีลุ้นเหมือนกันนะต้องมารอดูกันครับว่าในการเก็บธงต่อไปเนี่ยจะเก็บได้หรือเปล่าอะไรครับแต่เป็นมะนาวตอนนี้ที่เก็บอยู่ถ้ามะนาวเก็บตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าน่าจะปิด
เออ
โอ้ยโอ้ย
ประตูเหมือนกันนะ
เออใช่
น่าจะปิดประตูของเสียไม่ได้เป็นที่เรียบร้อยหรือเปล่าแล้วเก็บเป็นที่เรียบร้อยโอ้โ
เฮ้ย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 โอ้โห
โอ้โห
ห
เฮ้ยตอนนี้สกอร์เอ่อธงห่างกันอยู่ถึงสามธงด้วยกันเวลาตอนนี้มันไม่ทันแล้วนะครับหนึ่งนาทียี่สิบวินาทีตรงนี้คือขวดกันอันอย่าง
โอ้โห โอ้โห มาดิ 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 เฮ้ยไอ้เหี้ย
เตทานโจ
แม่งเอ้ย
เตโจเซฟแล้วครับปิดบันนาวไปโอ้โหตั้งชื่อเหมือนกันแบบนี้จะเล่นกันยังไงดีครับตรงนี้ครับเตฟาครับนอนอยู่เป็นโอกาสที่ดีที่
อ้าว อ้าว
มาดิ
ทางสเต เซฟก็พยายามจะปิดไปแต่กันว่าไปโดน
มาดิ
แล้วเด็กพี่ไก่ปิดทางเซฟา
เก็บไปเถอะว่ะธงกูนำเก็บไปเถอะว่ะ
นะครับก็ได้แค่เก็บธงอย่างเดียวแล้วครับเพราะตอนนี้ครึ่งหลังเนี่ยด้วยสกอร์กับเวลาที่เหลืออยู่ครับเป็น LUCKY แหละครับที่เอาชนะในครึ่งหลังนี้ไปน่าจะคว้าไป สองศูนย์ เอาสามแต้ม
ครับติ๊กเกอร์หน่อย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 ติ๊กเกอร์กำแพงหน่อย
ปีก่อนเลยครับ
ลอง LK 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 ลอง LK
ได้เพียงคนเดียวหรือเปล่าต้องมารอดูกันนะพยายามแทงกันต่อแทงกันต่อถีบขึ้นมางัดขึ้นมา
โอ้ย
เฮีย
แสงไปได้นะ
เจอน้องกูหน่อยว่ะ
ตอนนี้เก็บอยู่
ติ๊กเกอร์หน่อยติ๊กเกอร์หน่อยติ๊กเกอร์หน่อย
น่าจะเก็บขึ้นมาได้เป็นสิบห้าต่อยี่สิบห้าครับแต่อย่างที่บอกไป
ใครเขาเรียกไว้เฮียกูไม่สนหรอก กูจะดูแข่ง
เร็วเร็วเร็วรถอะรถรถตัวเองอะ
ไปด้วย ฮัลโหลไอ้เราส่งเลขบัญชีมาเพื่อนส่งเลขบัญชีมาอิ่มไหวอิ่มไหวเฮียแตกมือแตกมืออิ่มไหวอิ่มไหวเฮียมาดิเสร็จมาดิวินร้อยไหมวินร้อยไหมวินร้อยไหมสวยไตสวยไอ้ปลาวินร้อยไหมน้องพูดดิ เฮ้ยไอ้ปลาวินร้อยไหมน้องชายโอ้เจ็บเจ็ดคิว เฮีย ไอเดียเก่งจัดไอ้เหี้ยพวกหนึ่งโคตรเอาอ่ะไอ้วาเลนโหดเกิน โหดเกิน ไอ้เหี้ยกูพูดตรงนะไอ้เหี้ยกูแตกมาหมื่นอ่ะพ่อมึงตายมาดิสัตว์ใครจะแทงกับกูอีกป่ะ
ไอ้เหี้ยกูยิงอย่างลั่นอ่ะไอ้เหี้ยมันเนี่ย
อะไรยิงโหดจริงยิงโหดจริง
มามามา ไอ้เหี้ยเอาหมดทุกคนเลยไอ้เหี้ย เอาหมดทุกคนเลย
กูเลี้ยงให้พากับอีเอเอ
ไอ้เหี้ยไอ้นิกแม่งไอ้นิกแม่งยิงโกรธเหมือนโกรธใครก็ไม่รู้อ่ะ ไม่เพื่อน โอเค
ว่ามีเรื่องว่ามีเรื่อง
พี่เกลพี่เกลปิดหัวพี่เกล
ปิดก่อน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 
เตรียมลงนิดเลย
บ้ามึงตาย กูบิดทำไมกูไม่ให้กูบิดทำไม กูบิด เฮียมาดิเจอไม้อกหักน้องกูหน่อย
เจฟไอดีเลยนะ
yes yes แตกหลักหมื่น yes
ว่าแท็กตัวนี้